สวัสดีครับทุกคนก็มาย้อมผมนะครับ วันนี้ใช้สี Master F900 นะฮะ สีบลอนด์ทองสว่างนะครับ แล้วก็บีบอย่างครึ่งหลอดนะฮะ แล้วก็ผสมตัวสีขาวๆที่เขาให้มาอยู่ในกล่องนะฮะ ครึ่งหลอดเหมือนกัน แล้วก็มาคลุกๆๆๆให้เข้ากันนะฮะ ได้เวลาย้อมนะครับ ใส่ถุงมือนะครับ แล้วก็ใช้หวีแปรงสับนะครับ หวีให้ทั่วๆนะครับ หวีข้างหน้านะฮะ หวีไปได้เลยนะครับ ผมสั้นจะย้อมง่ายนะครับ ผู้ชายผมสั้นจะย้อมง่ายมากนะฮะ ไม่ต้องไปย้อมที่ร้านก็ได้นะครับ มันย้อมง่ายได้ง่ายมากครับ แปรงให้ทั่วๆศีรษะนะครับ แปรงด้านซ้าย แปรงด้านขวา ด้านบนแล้วก็ข้างหลังนะฮะ ค่อยๆแปรงไปเรื่อยๆนะครับ แปรงให้ทั่วๆไปเลยนะครับ ช่วยปิดหงอกได้ด้วยนะครับ พอดีว่าไปตัดผมมา ช่างเขาแนะนำให้ซื้อสีบลอนด์นะครับ เพื่อที่จะปิดหงอกแล้วก็ทำให้ดูหน้าสว่างเลยนะครับ สีนี้ สีบลอนด์ทองสว่างนะฮะ F900 ของ Master นะครับ ดีแคสนะฮะ วันนี้ซื้อมาหลอดประมาณ 50 บาทนะฮะ ซื้อในร้านเสริมสวยนะครับ แล้วก็ขยำขยำขยี้ขยี้ทั่วหัวนะฮะ ทุกคนต้องใช้ถุงมือด้วยนะฮะ ไม่นั้นมือเราจะเปรอะเลอะได้นะครับ เล็บเราจะติดสีได้นะครับ สีย้อมได้นะครับ ขยี้ขยี้ให้ทั่วนะครับ แปรงให้ทั่วๆหัวเลยนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ผมเอานำมาทาคิ้วด้วยนะฮะ เอายาย้อมมาทาคิ้วด้วย แต่ก็คงติดไม่มากนะฮะ เพราะว่าไม่กล้าทาเยอะนะฮะ กลัวคิ้วจะโล้น กลัวคิ้วจะหลุด กลัวสารเคมีนะครับ ก็ลองทาดู ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ ทาคิ้วซ้าย ทาคิ้วขวานะฮะ ทาไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างนี้นะครับก็รอพักประมาณ 25-30 นาทีได้นะฮะ รอให้สีมันติดนะครับ ระหว่างนี้ก็รอพักก่อนนะครับทุกคน นี่นะครับ หลังจากที่พักไปแล้วนะครับ สีก็จะออกมาประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ฮะ ออกมาประมาณนี้นะครับ สีทองทองออกโค้งๆหน่อยนะคะ ประมาณนี้เลยนะครับ ช่วยปิดหงอกได้นะฮะ ทองแบบทองโค้กๆทองสว่างนะฮะ บลอนด์ทองสว่างนะครับ สีถูกใจมากเลยนะครับ เท่นะครับ ออกสีฝรั่งฝรั่งหน่อยนะครับ ทุกคน ไปย้อมตามกันได้นะครับ สวัสดีครับ